เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายเอากันเดี๋ยวก็สิเทกับรัฐบาล รัฐบาลมานะ
บ่นม
ของข่อยก็มี
โอ้ ถ่ายรูปกับคุณเลยไหม
โควิดกะย้าน
เหมือนเดิมค่ะพี่
เห็นแล้วบ่หน่อยซิมนะ
เห็นแล้ว
ตกไปของอันตัวไฟ
แม่นเขามาตรวจสอบเพิ่นน่ะเป็นคนเทง กันบ่เชื่อได้ว่าสิโตกันเชื่อก็แม่นว่ากันเชื่อกันละอ่ะ อ่ะแล้วมีคนเชื่ออยู่ กันมักเตงหั้นนะ
เนาะ เพราะว่าถึงคนบ่เทงคนย้าน
ไปนั่นเหรอนั่น
โบ เอาแก้วแล้วแขนไอ้ลงไปเด้
แซ่บกะยาสิกิน
นี่นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีใหม่ เครื่องอย่างนะ เครื่องสาวกล้วย ดูนะคะ ใครทำอาชีพกล้วยทอดนี่ ต้องใช้เครื่องอันนี้นะคะ
ตกงาน
ไม่ต้องตกงานก็ได้ ทำเป็นอาชีพเสริม
เดี๋ยวแห้งหลายค่อยเจ็บ อีนี่บ่จะทบปานใดได้อีโบนี่ สิได้เมือยามใดก็บ่รู้อยู่นี่
นี่นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแผ่นบางๆ แบบนี้
ถ่ายอาทิตย์
ส่วนทางนี้ก็เป็นอีกนวัตกรรมนะคะ มีดสองคมบางเหมือนกันนะคะ
สวยด้วย
สวยด้วย หมายถึงกล้วยใช่ไหม
กล้วย
โห
คนสาวก็สวย
แทงมาหนัก
เด้งดึง
เด้งดึง
ทั้งสวยทั้งเด้งดึง
ตัวนี้ก็เป็นกล้วยที่ยังไม่ได้สาว
ฉันไอ้ตัวหมูกูงานแต่เดดถ่ายอยู่
ว่าอยู่
ได้ไหมคะ
นี่นะคะ ก็จะเต็มกระบะแล้ว เวลาสาวก็ใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยวมันบาดมือ
ใจหนึ่งก็จะเอาเข้าป่าอยู่นะ
กล้วยดิบเด้อบี
ขายเนี่ยกล้วยดิบนะ
กระสอบ อาชีพใหม่เฮาเจ๊ เฮาก็สิไปออกแบบโลโก้
รับ เอามาติด รับสาวกล้วย
รับสาวกล้วยมือสมัคร
หายากได้ผู้บ่าวหลอกกล้วยให้กินนี่ เอ๊ะ เป็นผู้อย่าง ค่าอย่างเดียว
ค้าน
ค้าน
นี่นะคะ มันก็จะออกมากองข้างล่างอย่างนี้
อันนี้ใช้บ้านเลย
จาก
เขามาสอน
จาก
บ้านเลยเขามาสอนนี่ฮะ
บ้านเลยปะเต๋า
บ้านนาเรา
นาเรา
บ่มาบ่ทันตอนเขาแนะนำโต
นี่นะคะ เป็นกล้วยที่สาวเสร็จแล้ว โอเค จบคลิปแค่นี้ค่ะ มันจะยาว